ท่านเพื่อนสหธรรมิกะทั้งหลาย และบรรดาท่านโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับคืนนี้ ก็จะขออธิบายความเป็นมาของพระโสดาบัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าตามที่อธิบายมาแล้วสองคืน นั่นเป็นวิสัยของพุทธจริต แต่ว่าท่านผู้ใดมีจริตเป็นพุทธจริต ก็สามารถจะจำมาไปปฏิบัติเป็นพระโสดาบันได้เลย ทั้งนี้เพราะว่าท่านที่มีนิสัยเป็นพุทธจริตเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว แต่ว่าองค์สมเด็จพระประทีปแก้ว ก็มีความห่วงใยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีจริตอื่นนอกจากนั้นเช่นราคะจริตโทสะจริต โมหะจริตวิตกจริตสัทธาจริต เป็นอันว่าคำอธิบายที่ผ่านมา บรรดาท่านที่มีจริตทั้งห้าอย่างนี้ยังไม่สามารถจะก้าวเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันได้ ดังนี้ก็เพราะว่าต้องรับคำอธิบายกันก่อน เนื่องด้วยความฉลาดไม่สม่ำเสมอกัน วันนี้ก็อยากขอพูดให้กับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเข้าใจความจริงความเป็นพระโสดาบันนี้มีความสำคัญอยู่ที่ศีล ถ้าหากว่าทุกท่านมีศีลบริสุทธิ์ ก็ไม่ต้องกล่าวน้อมไปถึง การเคารพในพระรัตนตรัย ทั้งนี้เพราะว่าศีลมาจากพระรัตนตรัยทั้งสามประการ การที่เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ก็แสดงว่าเป็นผู้เป็นผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยอยู่แล้ว ดังนั้นศีลของท่านทั้งหลายจึงบริสุทธิ์ วันนี้ก็มาขอย้ำกัน ว่าการที่ศีลจะบริสุทธิ์นั้นต้องอาศัยอะไรเป็นพี่เลี้ยง ศีลจะบริสุทธิ์ได้ตามที่กล่าวมาแล้วในสิกขาบททั้งห้า บรรดาท่านนักปฏิบัติทั้งหลายจะเห็นว่ามีเมตตากรุณาเป็นสำคัญ ถ้ามีเมตตากรุณาทั้งสองประการนี้ครบถ้วน เป็นอันว่าศีลบริสุทธิ์ ฉะนั้นความจริงเมตตากรุณาทั้งสองประการนี้ยังมีเพื่อนอีกสองเป็นฝ่ายสนับสนุน นั่นก็คือมุทุตากับอุเบกขา มุทุตาได้แก่ความอ่อนโยนของจิต คือจิตมีอารมณ์ไม่อิจฉาริษยาบุคคลผู้ใด เห็นใครเขาได้ดีพอยินดีกับความดีนั้นนี่ประการหนึ่ง รายการที่สี่ก็ได้แก่อุเบกขาความวางเฉย คำว่าเฉยในที่นี้ก็หมายความถึงว่าไม่สะดุ้งสะเทือน ในเมื่อกฎของกรรมมันเกิดขึ้น นี่ความจริงตามตำราท่านบอกว่าไม่ซ้ำเติมเมื่อบุคคลอื่นได้รับความเดือดร้อน แต่นั่นเป็นจริยาและนิสัยของโลกียชน สำหรับที่พูดกันอยู่นี่อาตมาพูดกับท่านปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบัน ก็ต้องพูดกันคนในชั้นกับโลกียชน สำหรับอุเบกขามีอาการวางเฉยจากกฎของกรรม เช่นความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเราก็เฉย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ความแก่ปรากฏก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ความตายจะเข้ามาถึงเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะต้องขอย้อนต้นอีกสักนิดว่าศีลที่จะทรงอยู่ได้เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ นั่นก็คือหนึ่งมีเมตตาความรัก รักทั้งตัวเรารักทั้งบุคคลอื่นรักทั้งสัตว์เดรัจฉาน รักทั้งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของบุคคลอื่น รักสิทธิของบุคคลอื่นไม่ละเมิดสิทธิของบุคคลผู้ใด นี่เป็นตัวเมตตาความรัก นี่กรุณาความสงสาร เห็นคนคนดีเห็นสัตว์คนดีที่เพลียงพล้ำมีความทุกข์ ขาดแคลนในสิ่งใดก็ตามเราพร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา จิตใจของเราก็พร้อมตามนั้นเป็นปกติ มุทุตาจิตอ่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่อิจฉาริษยาใคร มีอารมณ์ชอบส่งเสริมความดีของบุคคลอื่น บุคคลนั้นจะเป็นใครก็ตามชาติเดียวกันหรือคนละชาติ อยู่บ้านเดียวกันหรืออยู่คนละบ้าน เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นศัตรูกันก็ตาม ไม่มีความหมาย จะเป็นอะไรก็ช่าง ในเมื่อเห็นเขาได้ดีเราก็พลอยยินดีกับความดีของเขา สำหรับอุเบกขานั้นถ้าว่ากันไปตามเรื่อง ในความเป็นพระโสดาบัน ก็หมายความนะว่ามีความวางเฉยในขันธ์ห้าเป็นสำคัญ ถือว่าขันธ์ห้ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเรารู้ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติเราจำได้ และต่อไปมันก็มีการสลายตัวไปในที่สุดเราเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็สนใจจริยาอย่างนี้คิดว่านี่มันเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันเกิดมาเพื่อทรงอารมณ์อย่างนี้ ฉะนั้นเมื่อมันจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา การป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นการรักษาโรคถือว่าเป็นการระงับเวทนา ถ้าเวลาจะตายเกิดขึ้นมาถือว่าเป็นเรื่องปกติ มีอารมณ์ใจไม่หวั่นไหวมีความภูมิใจ ว่าเราได้ทำความดีแล้วขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดอย่างนี้เราไม่ไป ดินแดนที่เราจะพึงไปก็คือมนุษย์ หรือว่าเทวดาหรือว่าพรหม ดังนี้เพราะอะไรเพราะความดีเราทรงอยู่แล้วคือคุณพระรัตนตรัยทั้งสามรายการได้กับคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อย่างนี้เรามีครบบริบูรณ์ อย่างคนที่นึกถึงของคุณพระพุทธเจ้าแม้แต่ใช้เวลาเล็กน้อยอย่างท่านมัตตกุณฑลีเทพบุตร ท่านไม่เคยสร้างความดีทานไม่เคยให้ศีลไม่เคยรักษาพระไม่เคยไหว้ ในเวลาที่ใกล้จะตายท่านนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเพียงเดียวเดียว ตายแล้วท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวโลกท่านดาวดึงส์เทวโลกมีความสุข ในอย่างท่านราชาเทวทีตา เป็นหญิงที่ประกอบด้วยความจนไม่เคยบำเพ็ญกุศล ใส่เข้าตอกเข้าก็ตอกใส่บาตรพระมหากัสสปเพียงครั้งเดียว แล้วนึกถึงความดีของพระมหากัสสปที่เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน สำหรับท่านมัตตกุณฑลีเทพบุตรจัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ท่านใส่บาตรเพียงครั้งเดียวกลับไปกระท่อมถูกงูขัดตะกัดตาย ท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีความสุข สำหรับพระธรรม เราก็ถึงแล้วคือมีความเชื่อในพระพุทธเจ้า คนที่มีความเชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะว่าแต่คนเลย แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเช่นค้างคาวห้าร้อยตัว ฟังเสียงพระสวดอภิธรรม ไม่รู้เรื่องว่าเป็นธรรมะแต่พอใจในเสียงตายแล้วเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์พบพระสารีบุตรบวชแล้วไม่นานนักก็เป็นพระอรหัตผล นี่เป็นอันว่าคุณธรรมความดีทั้งสามรายการได้กับคุณพระรัตนตรัยเราเข้าถึงแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของเรา การตายของเราย่อมไม่ไปอบายภูมิเราพอใจในความดีของเรา ยิ่งไม่หวั่นไหวในความตาย และยิ่งไปกว่านั้นปัญจเวรห้าประการคือศีลห้าเราสามารถระงับได้แล้วเป็นปัจจัยไม่ให้ลงอบายภูมิ นี่เป็นอันว่าเรามีความชุ่มชื่นใจ ไม่หนักใจในด้านสังขารุเปกขาญาณ ในอุเบกขาข้อสุดท้ายของพรหมวิหารสี่ แต่ว่าสังขารุเปกขาญาณสำหรับพระโสดาบันนี้ทรงไม่ได้มากนัก เป็นแต่เพียงมีความรู้สึกว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นของธรรมดา แต่ว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ยังมีความรักสวยสดงดงามงดงามตามปกติของปุถุชน แต่ว่ากำลังใจของตนดีกว่าปุถุชนที่เข้าถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การที่จะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ถ้าเราระวังแต่ศีล ก็เห็นจะต้องเหมือนกับจับปูใส่กระด้ง หรือว่าเราไล่จับลิง เพราะว่าสภาพของใจมันดีไม่พอ ก็ต้องหาเครื่องครอบคือหากรงขังศีลเข้าไว้ กรงที่จะขังศีลได้นั่นก็คือ พรหมวิหารสี่ เรามีความรักเรามีความเมตตาสงสารกรุณาความสงสาร รักด้วยสงสารด้วยเราก็ฆ่าเขาไม่ได้ทรมานเขาไม่ได้ ใครจะกล้าฆ่าคนที่รักใครจะกล้าฆ่าคนที่สงสาร เห็นจะหาไม่ได้ในโลก นี่การที่จะลักจะขโมยทรัพย์ของเขาถ้าเรามีความรักเรามีความสงสารเจ้าของทรัพย์ เราก็คงไม่สามารถจะทำได้เหมือนกัน นี่หากว่าเราจะไปยื้อแย่งคนรักของบุคคลอื่นหรือคนที่อยู่ในปกครองของบุคคลอื่น โดยการละเมิดโดยกาเมสุมิจฉาจารเราก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเรารักเราสงสารบุคคลนั้น ว่าจะเสียหายเพราะเรา และรักและสงสารผู้ปกครองของเขาว่าจะต้องเกิดความเสียใจน้อยใจ หรือมีความขุ่นข้องหมองใจในเมื่อเราเข้าไปละเมิด นี่เป็นอันว่าเรามีความรักความสงสารเราทำไม่ได้ อันนี้สำหรับข้อที่สี่คือการมุสาวาทก็ดี การพูดคำหยาบก็ดีพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันก็ดี พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลเหลวไหลเป็นวาจาที่ไร้ประโยชน์ก็ดี อาการอย่างนี้จะมีกับเราไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่า เรามีความรักเรามีความสงสาร เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้คนที่เรารักเราก็ไม่โกหก คนที่เรารักมีแต่วาจาอ่อนหวานเท่านั้นที่เราจะพูดกับเขา ไม่มีวาจาสามหาววาจาหยาบ การที่จะยุยงส่งเสริมให้คนรักกัน เป็นศัตรูกันมันก็ไม่มีสำหรับเรา เพราะเรามีความรักความสงสารบุคคลทุกคนว่าถ้าเขาเป็นศัตรูกันเขาก็มีความทุกข์มีแต่ความเร่าร้อน นี่สำหรับการที่จะพูดเพ้อเจ้อหรือไหลเป็นวาจาหยาบคายทำความสะดุ้งสะเทือนใจให้เกิดแก่บุคคลอื่น ก็ไม่มีกับเราซึ่งมีความรักความสงสารในบุคคลนั้น การดื่มสุราบานก็ย่อมไม่ปรากฏเพราะเราสงสารตัวเองด้วยสงสารบุคคลในครอบครัวด้วย ว่าจะต้องสูญเสียทรัพย์สินที่นำมาซึ่งเป็นเหตุให้เป็นประโยชน์จากทรัพย์นั้นให้สูญเสียไปเปล่า หรือไม่เช่นนั้นไอ้เจ้าเหล้าสุรายาฝิ่นมันก็จะพาเราเข้าคุกเข้าตาราง เป็นเหตุให้คนอื่นเขาเหยียบหยามว่าเราเป็นคนขี้เหล้าขี้ยาไม่มีศักดิ์ศรีไม่เป็นไม่เป็นที่สมควรจะคบค้าสมาคม เพราะคนเมาเหล้าไม่ใช่คนดี คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดากล่าวว่าเป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีเป็นคนทำลายความดีของตนเอง นี่รวมความว่าถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน ศีลแล้วก็บริสุทธิ์ เมื่อสรณาคมคือไตรสรณาคมได้แก่คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เรายึดมั่นทรงตัวอยู่ และคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมครูในข้อที่ว่าศีลบริสุทธิ์มีอยู่ เราก็ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ศีลของเรานั้นจะมีความมั่นคงได้ก็เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่เป็นสำคัญ จะยกตัวอย่างให้เห็นว่าบุคคลที่เป็นพระโสดาบัน ย่อมมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร และไม่อิจฉาริษยาบุคคลอื่นใดที่ได้ดีเพราะยินดีกับบุคคลผู้ได้ดีนั้น ถ้ายิ่งไปกว่านั้นก็มีอุเบกขาวางเฉยเมื่อกฎของกรรมและสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นที่รักของตน จะต้องสูญหายไปเพราะเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจ อาการอย่างนี้มีตัวอย่างจะยกตัวอย่างมาแบบง่ายๆสักรายเดียว แล้วก็จะขอนำมากล่าวแต่โดยย่อไม่ใช่พิสดารเพราะเวลาจำกัด ตัวอย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นอยู่เสมอ ได้แก่พระนางนางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขามหาอุบาสิกานี่เป็นพระโสดาบัน จิตใจของนางนั้นเต็มไปด้วยความเกื้อกูลเต็มไปด้วยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร จะเห็นได้ว่าในการครั้งหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงเสด็จประทับอยู่ที่พระคันธกุฎี ในวันหนึ่งนางวิสาขาได้อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมไปด้วยพระสงฆ์ทั้งหมดไปฉันภัตตาหารที่บ้าน วันนั้นเป็นเอิญเป็นเวลาที่จะถึงเวลานิมนต์บังเอิญฝนตกใหญ่ สมัยนั้นบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีผ้าสามชิ้นคือสบงหนึ่งจีวรหนึ่งสังฆาติหนึ่ง มีผ้าพิเศษก็ได้แก่อังสะเป็นผ้าซับใน และก็ผ้ารัดประคตแทนเข็มขัด เวลาเดียวกันนั้นปรากฏว่าปรากฏว่าฝนตกจัด บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเห็นเป็นโอกาส พระประมาณสองพันรูปก็พากันอาบน้ำตามชายคามหาวิหารเพราะเป็นวิหารใหญ่ เวลาอาบน้ำท่านก็แก้ผ้าด้วยกันทุกองค์ เป็นเวลาสายแล้วนางวิสาขาต้องใช้คนใช้ให้ไปนิมนต์พระ ปรากฏว่าเมื่อคนใช้ไปถึงเห็นพระแก้ผ้าอาบน้ำกันเป็นแถว เข้าใจว่าเจลกคือพวกชีเปลือย จึงได้กลับมาบอกกับนางวิสาขาว่าที่วิหารไม่มีพระมีแต่พวกอเจลกชีเปลือยเท่านั้น นางวิสาขาก็ทราบว่าพระคงจะอาบน้ำกัน เพราะมีผ้าสามผืนถ้าสบงเปียกก็ไม่มีสบงนุ่ง เพราะมีสบงผืนเดียวมีจีวรตัวเดียวมีสังฆติตัวเดียว เมื่อฝนหายแล้วนางวิสาขาก็ใช้คนใช้ไปใหม่ เพราะว่าเวลานี้พระกลับมาแล้วเธอจงไป ก็ปรากฏว่าคนใช้กลับไปคราวนี้ฝนหายพระนั่งใน ในมหาวิหารห่มผ้าผ่อนเรียบร้อย นางจึงเข้าไปบอกแก่พระอานนท์ว่าถึงเวลาอาหารแล้วขอได้โปรดพระเดียงพระให้ไปรับภัตตาหารได้ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ทั้งหลายฉันภัตตาหารเสร็จ นางวิสาขาเพราะอาศัยมีความเมตตาในพระ มีความสงสารในพระเห็นว่ามีผ้าน้อยเกินไป จึงได้ขอพรในองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าขอให้หม่อมฉันหรือขอให้พระได้มีโอกาสรับผ้าวัสสิกสาคือผ้าอาบน้ำฝนได้ เป็นชิ้นที่สี่ที่เป็นผ้าสำหรับครองคือเป็นผ้าอธิษฐาน องค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงอนุมัติ นี่จะเห็นได้ว่าคนที่เป็นพระโสดาบันน่ะมีจิตประกอบไปด้วยความเมตตาปราณีและประกอบไปด้วยเหตุผล ไม่ใช่เมตตาปราณีประเภททรงเดช ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา และอีกคราวหนึ่งในคราวว่าพิธีภิกษุชาวปาถา มาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา ถึงวันเข้าพรรษาแล้วแต่ยังไม่ถึงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงพักระหว่างทางพอออกพรรษาก็รีบเดินทางมาน้ำค้างตามใบหญ้าใบไม้ก็เปียก เมื่อเธอก็ต้องใช้ผ้าเปียกๆเพราะมันมีชุดเดียว เมื่อถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ตอนนั้นนางวิสาขานั่งอยู่ที่นั่นด้วย เห็นพระเปียกทั้งหมดถามได้ความชัดว่าเดินมาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา มาเวลานี้เข้าพรรษาแล้ว ก็เมื่อเวลาเข้าพรรษาต้องพักระหว่างทางออกพรรษาก็รีบมาผ้าผ่อนทอดสบายไม่มีผลัดเพราะมีผ้าอยู่สามชิ้นจำกัด นางวิสาขาจึงขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเวลาออกพรรษาแล้วขอโอกาสมีโอกาสได้ทอดกฐิน คือพระจะได้รับผ้าไตรจีวรจากบรรดาทายกอุบาสกอุบาสิกา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาอนุญาต ว่าเมื่อออกพรรษาแล้วตั้งแต่แรมค่ำหนึ่งเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสอง เป็นเวลาหนึ่งเดือนขอให้บรรดาพระสงฆ์รับผ้าพระกฐินทานแก่บรรดาภิกษุแก่บรรดาทายกทายิกาที่มาถวายได้ นี่ผ้ากฐินที่เขากล่าวว่าสำคัญที่จะไกลครอง ไกลอื่นๆไม่สำคัญนั้นไม่จริงความจริงสำคัญทุกไกลมีอานิสงส์เท่ากัน เพราะยิ่งถวายได้ทั้งวัดยิ่งดีเพราะพระจะได้มีใช้สม่ำเสมอกัน นี่การนำเรื่องนี้มาเล่าให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังก็จะได้จำเป็นตัวอย่าง ว่าท่านที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันหรือกำลังจะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน จะต้องทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ เมื่อทรงพรหมวิหารสี่แล้วก็เป็นปัจจัยให้ศีลบริสุทธิ์ด้วย ทรงวิหารพรหมวิหารสี่เป็นปัจจัยระงับโทสะและพยาบาท ทำให้โทสะและพยาบาทคลายตัว แล้วก็พรหมวิหารสี่เป็นปัจจัยให้คนใจดีพอใจในการให้ทาน แล้วก็ทานตัวนี้เป็นปัจจัยตัดโลภะคือความโลภ ทำให้จิตใจของท่านที่เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีความโลภคือปรารถนาในการยื้อแย่งเขา พอใจในการหาได้โดยสัมมาอาชีวะ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย ที่กำลังสดับอยู่ จงปรับกำลังใจของท่านให้ดีตามนี้ นี่การเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันจะเห็นว่าเป็นของไม่ยาก ไม่มีอะไรลำบากที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะต้องหนักใจ นี่มองดูเวลาสำหรับจะพูดกันก็เห็นว่าหมดเสียแล้ว ต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จะนั่งอยู่ก็ตาม จะนอนก็ได้ จะยืนก็ได้ จะเดินก็ได้ควบคุมกำลังใจของท่านให้เป็นไปตามคำแนะนำที่กล่าวมาแล้วนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติเพื่อสุขวิปัสสโก ใช้อารมณ์คิดเป็นสำคัญ เมื่ออารมณ์คิดมีเหตุมีผลทรงใจดีแล้วจิตใจของท่านทั้งหลายก็จะมีความผ่องแผ้ว ทรงความเป็นพระโสดาบันได้ง่าย เวลานี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องพักคำอธิบายขอทุกท่าน จงทรงกำลังใจของท่านให้เป็นสมาธิ และพิจารณาไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ จิตใจจะได้มีความสุขเข้าถึงพระนิพพานต่อไปตามกาลตามสมัยตามเวลาที่ท่านต้องการสวัสดี